สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้มาพบกับ ค่ายมีดช่างเฟรมจอเจริญนะครับ วันนี้มีมีดมานำเสนอขายนะครับ สามเล่มด้วยกันสามขนาดสามราคานะครับ มีขนาดสิบนิ้วนะครับ ใบยาวสิบนิ้ว นะครับแล้วก็มีขนาดใบยาวอยู่ที่หกนิ้ว แล้วก็ใบยาวอยู่ที่เจ็ดนิ้วนะครับ มีสามสปิกด้วยกันนะครับ มาเริ่มกันที่สปิกเล่มแรกนะครับ เล่มแรกเฉพาะใบอยู่ที่ สิบนิ้วนะครับ ระหว่างรีคัสโซไปถึงปลายนะครับ เล่มนี้จะเป็นเหล็ก เอส ยู พี เก้า นะครับสันนาอยู่ที่เจ็ดมิลปาดใบครึ่งใบนะครับด้านบนจะทิ้งผิวไฟผิวก็จะหยาบๆนะครับ ครึ่งล่างก็จะ ปาด งานขาวนะครับ ส่วนด้ามนะครับด้ามจะเป็น กาดทองเหลือง นะครับ กาดทองเหลืองด้ามไม้พยุง พยุงผสมเรซินสีฟ้าน้ำทะเลนะครับสวยงามนะครับ นี่มีหมุดโมเสกให้หนึ่งจุดแล้วก็ทองเหลืองสองจุดนะครับ แล้วก็รูร้อยเชือกหนึ่งจุดนะครับ นี่ภาพโดยรวมนะครับ เสนอราคาอยู่ที่ สามพัน สามร้อย บาทรวมส่งนะครับพร้อมซองไข่เด็ก แต่ว่าชุดนี้ผมยังไม่พับซองนะ ยังไม่ทำซองเดี๋ยวรอลูกค้าท่านใดที่สนใจอยากจะปิดนะครับ ราคาอยู่ที่ สามพันสามร้อย บาท พร้อมซองไข่เด็กนะครับรวมจัดส่งรวมค่าจัดส่งเรียบร้อยนะครับ ท่านใดสนใจก็สามารถสอบถามกันเข้ามาได้นะครับ ส่วนชุดที่สองนะครับจะเป็นขนาดพกพา ขนาดกลางนะครับ ใบยาวอยู่ที่หกนิ้วนะครับ ใบยาวอยู่ที่หกนิ้ว กาดทองเหลืองนะครับมี หมุดโมสีหนึ่งจุด แล้วก็หมุดทองเหลืองสองจุดรูร้อยเชือกจะเป็นทองเหลืองหนึ่งจุดนะครับด้ามจะเป็นด้ามไม้พยุงนะครับไม้พยุงแดง พยุงแดงจะเป็นประมาณนี้นะครับ ขัดขาวทั้งใบนะครับ ขัดขาวทั้งใบ จะพร้อมซองไข่เด็กนะครับชุดนี้พร้อมซองไข่เด็ก สีดำนะครับพร้อมฟองซองไข่เด็กสีดำนะครับมี ที่รัดเข็มขัดไปให้เรียบร้อยนะครับ นี่จะประมาณนี้นะครับ เสนอราคาขายอยู่ที่ราคา สองพัน บาทรวมส่งนะครับ สองพัน บาทรวมส่งใบยาวอยู่ที่หกนิ้วนะครับ สันไล่เรียวปลายนะครับ สวยงามนะครับ สำหรับเล่มที่สามนะครับเล่มที่สามใบยาวอยู่ที่เจ็ดนิ้วนะครับ เหล็ก เอส ยู พี เก้า ทุกเล่มนะครับทุกเล่มจะเป็นเหล็ก เอส ยู พี เก้า ใบยาวอยู่ที่เจ็ดนิ้วนะครับเล่มนี้ขัดขาวทั้งใบนะครับด้ามจะเป็นด้ามไม้ชินชันนะครับไม้ชินชันมีทองเหลืองหมุดทองเหลืองสองจุดแล้วก็รูร้อยเชือกหนึ่งจุดนะครับ ชุดนี้อยู่ที่ เจ็ด นิ้วนะครับ ราคาอยู่ที่นะครับ หนึ่งพัน บาทรวมส่งนะครับ จะไม่มีซองไข่เด็กนะครับ จะไม่มีซองไข่เด็ก ราคาจะอยู่ที่ สามพัน บาทรวมเอ่อขออภัยครับ ราคาจะอยู่ที่ หนึ่งพัน บาทรวมส่งนะครับ เล่มนี้ ส่วนเล่มใหญ่จะอยู่ที่ สามพันสามร้อย บาท พร้อมซองไข่เด็กนะครับ รวมราคาจัดส่งแล้วนะครับ แล้วก็เล่มนี้จะอยู่ที่ราคา สองพัน บาท รวมส่งนะครับ สินค้ามีพร้อมส่งทุกเล่มนะครับ ท่านใดสนใจก็สามารถติดต่อสอบถามได้ที่ เพจ Facebook นะครับเพจ Facebook พิมพ์เข้าไปว่า ตัว T นะครับ ที เอฟ มีดช่างเฟรมจอเจริญหรือว่าจะสอบถามทางเบอร์โทรศัพท์นะครับ ศูนย์ หก หนึ่ง หนึ่ง ห้า สอง สอง ห้า เจ็ด หนึ่ง ช่างเฟรมนะครับ หรือว่าจะ add ไลน์เป็นเบอร์โทรศัพท์ก็ได้นะครับ แต่ว่า add เป็น ไอ ดี ไลน์นะครับ ท่านใดสนใจก็สามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะครับสำหรับวันนี้ขอขอบคุณครับ